เรื่องนี้เนี่ยอาจอวสานอาหารเย็นนะครับ เพราะว่าหญิงสาวคนนี้เพิ่งรู้ตัวว่ามีอะไรบางอย่างติดอยู่ในรูจมูกของเธอมานานถึง ยี่สิบ ปีครับ สาวคนนี้เธอมีชื่อว่าฮันนาแฮมิลตันนะครับ เธอเป็นสาวจอร์เจียวัย ยี่สิบสาม ปี ซึ่งก็ใช้ชีวิตอย่างปกติเรียบง่ายแล้วครับ แต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งครับ เธอเริ่มมีอาการป่วยเป็นไซนัสอักเสบเรื้อรังทำให้เธอเนี่ยรู้สึกคับแน่น อื้อ ตึงในรูจมูก ด้วยความสงสัยครับ เธอก็เลยใช้กล้องที่เอาไว้ตรวจขี้หูนะครับ สอดเข้าไปในรูจมูก เพื่อตรวจสอบดูว่าอะไรที่มันอยู่ในรูจมูกของเธอ แล้วเธอก็พบกับวัตถุบางอย่างที่มันติดฝังอยู่ข้างในครับ แล้วเธอก็พยายามดึงมันออกมาจากรูจมูกของเธอ บวกกับการที่เธอสั่งมันออกมาอย่างรุนแรง มันก็หลุดออกมา และเมื่อเธอเห็นมาเต็มๆครับ ความทรงจำในวัยเด็กเกี่ยวกับลูกปัดสีฟ้านี้นะครับ มันก็เริ่มย้อนกลับเข้ามาในหัวสมอง และนั่นทำให้เธอแทบช็อกครับ เพราะว่าเธอจำได้ว่ามันคือลูกปัดจากงานฝีมือของแม่ของเธอ ที่เธอเนี่ยเก็บมาเล่นตอนที่เธออายุได้สามขวบ ภาพความทรงจำที่เธอจำได้นั้น เธอจับมันยัดเข้าไปในรูจมูก เพราะเธออยากรู้ว่ามันจะเข้าไปได้ไหม ตามภาษาเด็กอะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันไม่เคยออกมาอีกเลย ซึ่งเธอก็ไม่คิดจะบอกแม่ที่เป็นพยาบาลเลยนะครับ ยิ่งนานวันผ่านไป ความทรงจำเกี่ยวกับลูกปัดที่อยู่ในรูจมูกเนี่ยมันก็ค่อยๆจางหายไป เวลาก็ผ่านไป ยี่สิบ ปีครับ ในที่สุดวันนี้ เธอก็เจอมันโดยบังเอิญครับ เรื่องนี้กลายเป็นข่าวเลยนะครับ และเธอก็ยังฝากบอกอีกว่าใครที่รู้สึกว่าไม่แน่ใจว่ามีอะไรติดอยู่ในรูจมูกหรือเปล่า รู้สึกอึดอัดในโพรงจมูกเนี่ยให้รีบไปตรวจดูเลยนะครับ เพื่อบางทีนะครับอาจจะเผลอใส่อะไรเข้าไปในรูจมูกแล้วก็จำไม่ได้ก็ได้ เป็นไงครับ เรื่องนี้ใครอวสานอาหารเย็นบ้างครับ